มาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้หอยทอด
หอยทอดกาญจนบุรีนะคะ
หอยทอดกาญจนบุรี
ขึ้นชื่อที่สุด
ขึ้นชื่อที่สุด
กรอบค่ะ
อร่อยที่สุด
อันนี้มันเป็นแป้งนะคะ รอให้เกรียมเสร็จแล้วเชิญทางนู้นค่ะ ที่เสร็จแล้วไปฉายทางนู้นเลย
อ๋อโอเค
อันนี้เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ ให้มันกรอบ ให้มันกรอบนะคะ
เดี๋ยวก่อน
เสียดายไฟที่นี่มันไม่ค่อยแรง สู้เมืองไทยไม่ได้เมืองไทยแรงมาก
มีเพื่อนมาทำมีเพื่อนมาหาป้าไพแล้วก็มาทำ
ช่วยกันทำหอยทอด
ช่วยกันทำหอยทอด วันนี้อยากกินหอยทอด
เสร็จแล้วก็มาทางนี้ค่ะ ที่เสร็จแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว ปัจจัยอยู่ไหนปัจจัย มาเลยมาเลยมาตรงนี้
มาทางนี้อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้ว
นี่ขนมจีนเตรียมจะตำส้มตำเหรอ นี่หอยทอดอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วหอยทอดดูสิคะน่ากินไหมคะ
กรอบมากเลย
วันนี้ หอยทอดกาญจนบุรี
ไม่ค่อยได้ทำที่ไหน
วันนี้มาทำให้ป้าไพกินใช่ไหม
ใช่
วันนี้มาทำบ้านให้ป้าไพกิน เพื่อนป้าไพมาทำหอยทอดให้กิน วันนี้กินปลาเผาด้วย ปลาเผา แล้วก็จะมีส้มตำมีขนมจีน อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลา อันนี้จะตำส้มตำ ส้มตำกับขนมจีนเนี่ย ยังไม่ได้ตำ คนตำยังไม่มา คนตำกำลังขับรถมา ผักกินกับพันปลา วันนี้กินพันปลาอีกแล้วเนี่ยผักก็มีผักสลัด
วันนี้ได้ปลาต้มหูมา
ปลาแบะ ใช่ไหม
แล้วก็ใช่ปลานิล
เขาเรียกปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
ปลาแบ๊ะนั่นแหละปลาเบ๊ะปลาเบ๊ะ ใส่ต้มหูข้างหนึ่งี
ผักช ผักสลัด ผักที่จะแก้มกับปลาพันปลานะคะ ห่อปลานะมีขนมจีนมีห่อปลา
โอ๊ยใส่ไปให้หมดนะหอยให้มันจบๆไป
ใส่ไปเลย วันนี้อร่อย นี่พริกไทย เอาไว้ใส่หอยทอด หอยทอด หอยทอด
เขาบอกถ่ายคลิปไปไหม
ขอบคุณเจซี เจซีมาจากกาญจนบุรี เจซีหอยทอดเจซีนะคะ หอยทอดเจซีวันนี้เจซีมาทำหอยทอดให้กิน แวบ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 ก่อนแวบแวบแวบคนทำก่อน คนโน่นคนทำ คนทำโน่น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 
ก้อยไม่เอา
โน่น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 ไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้า <laughs> กลัวแต่จะเห็นหน้า เอ้
เดี๋ยวเจ้าหนี้เห็นตามมาทวงหนี้ทำไง
<laughs> แม่คนรุ่นนี้จะปีนี่เหรอ
จะเหลือเหรอ
แหม เจ๊น่ะ
เดี๋ยวโจทย์มาตามหาแล้วจะทำยังไง
เจ๊ใหญ่เจ๊ ร้านหอยทอดกาญจนบุรีนะ เดี๋ยวเตรียมจานเดี๋ยว เตรียมจานมา จบคลิปแล้วนะคะ ป้าภัยจะเรียกพักพวกมาละ <laughs> ป้าภัยจะเรียกพักพวกมา มากิน ตั้งโต๊ะ ขนมจีนเดี๋ยวคนตำส้มตำจะมา ขาดไม่ได้ส้มตำขนมจีน โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามป้าภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ